สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ วันนี้มาวัดนะคะ ไม่ใช่วัด สำนักสงฆ์ค่ะ สำนักสงฆ์ที่ภูเขาหลวงนะคะ ตอนนี้เราก็มาจังหันนะคะ มาจังหันเช้านะคะ ก็นี่ค่ะ ขึ้นเขามานู่นค่ะ วัดนี้อยู่บนที่ภูหลวงนะคะ เป็นวัดอยู่ภูหลวงอีกฝั่งหนึ่งของที่บ้านกกอกนะคะ อยู่ที่ด้านบ้านกกตูมนะคะ นี่ค่ะ มากับเพื่อนนะคะ ตอนนี้เราทำฉันเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล้างถ้วยล้างชามก่อนกลับนะคะ ล้างถ้วยล้างชาม เก็บไว้ให้หลวงปู่ก่อนกลับนะคะ นี่นะคะ ก็คือโรงครัวของหลวงปู่นะคะ พวกเรามาจังหันก็มีแกงไก่ใส่หวายนะคะ ก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลวงปู่ก็ฉันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ล้างถ้วยชามแค่นั้นนะคะ แล้วก็จะกลับนะคะ นี่นะคะ สำนักสงฆ์นี่ค่ะ ก็คือสำนักสงฆ์ถ้ำหลวงปู่เดชนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ฝั่งภูหลวงด้านนี้นะคะ ค่ะ ก็มีสององค์นะคะที่อยู่นี่นะคะ มีหลวงปู่กับครูบานะคะ สององค์ที่จำพรรษาอยู่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็เดินขึ้นมาจากนู่นแล้วค่ะ ไอ้บ้านนะคะ บ้านอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ค่ะ ก็นี่คือโรงครัวนะคะ โรงครัวของหลวงปู่นะคะ อ้าว ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นที่ล้างถ้วยชามนะคะ น้ำที่ล้างถ้วยนะคะ น้ำไหลมาจากภูเขานะคะ เป็นน้ำที่สะอาดมากเลยนะคะ เราก็มากับเพื่อนนะคะ สองคนนะคะ ก็มีลุงก่ำก็มาด้วย แต่ลุงก่ำก็ขึ้นไปหาของป่าที่บนเขาแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็ล้างถ้วยชามเสร็จแล้วเราก็จะกลับนะคะ นี่นะคะ เรามาเดินดูรอบๆนะคะ ทางบันไดขึ้นนะคะ บันไดขึ้นก็จะเป็นไม้นะคะ ไม้ขึ้นไป ศาลาเล็กๆนะคะ อยู่ด้านภูหลวงนะคะ จะเป็นศาลาเล็กๆน้อยๆที่ปฏิบัติธรรมสำนักสงฆ์นะคะ ของหลวงปู่เดชนะคะ ขึ้นมานี้ก็จะชมวิวนะคะ นี่ค่ะ วิวฝั่งบ้านนะคะ วันนี้อากาศโล่งค่ะ ไม่มีฝนนะคะ สวยงามมากค่ะ เมฆสีขาวนะคะ ดูค่ะ หมอก วิวนะคะ นี่จะขยายวิวให้ดูค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้เรามาอยู่ที่ สำนักสงฆ์แล้วนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็เป็นสวนยางนะคะ ของชาวบ้านกกตูมนะคะ ไปเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เราจะขึ้นไปชมด้านบนนะคะ ด้านบน นี่ค่ะ น้ำนะคะ ออกทุกฤดูฝนฤดูแล้งนะคะ น้ำธรรมชาตินะคะ เป็นฤดูฝนฤดูแล้งจะออกจะไหลอยู่แบบนี้นะคะ ชาวบ้านก็มาต่อเป็นท่อไปกินที่บ้านนะคะ นู่นค่ะหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านของพวกเรานะคะ ใช้งบประมาณก็คืองบประมาณของหลวงนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ สถานที่ สำนักสงฆ์เล็กๆนะคะ ที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่เดชนะคะ เราพากันขึ้นมา ทำบุญนะคะ เพื่อจะมีโชคมีลาภนะคะ นี่ค่ะ เป็นศาลาเล็กๆนะคะ ปฏิบัติธรรมเงียบๆนะคะ เงียบสงบนะคะ นี่ก็คือห้องน้ำของหลวงปู่นะคะ มีโชคก่อนนะคะ จะทำห้องน้ำให้ใหม่เลยนะคะ หลวงปู่แก่แล้วจะต้องนั่งแบบชักโครกนะคะ นี่นะคะ ถูกหวยลอตเตอรี่ก่อนนะคะ ลงไปนี่เดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ อ้าว งวดนี้นะคะ ลองเสี่ยงดูนะคะ 3039 นะคะ 31 นะคะ ลองเสี่ยงดูนะคะ หลวงปู่ให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ ลองดูนะคะ อยู่สององค์นะคะ ที่ศาลา ถ้ำนะคะ ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่นี้นะคะ ก็อยู่มีสององค์นะคะ มีครูบานะคะ ซึ่งลงไปบิณฑบาตมาให้กับหลวงปู่ฉันตอนเช้านะคะ ค่ะ ก็อยู่แบบเงียบๆนะคะ เล็กๆนะคะ อยู่กลาง อยู่ด้านฝั่งของภูหลวง นะคะ ภูหลวงฝั่งด้านนี้นะคะ จะเป็นที่สำนักสงฆ์ แบบที่ว่าเงียบนะคะ สงบอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นวัดป่า เป็นสำนักสงฆ์ป่านะคะ นี่ค่ะ สถานที่ของสำนักสงฆ์นี้นะคะ ย่าหนิงก็มาบ่อยนะคะ พอมีเวลาก็ขึ้นมาทำบุญนะคะ วันนี้พักไม่ได้กรีดยาง ก็เลยชวนเพื่อนขึ้นมาทำบุญนะคะ ขึ้นมาทำบุญกับหลวงปู่นะคะ มาจังหันนะคะ นี่นะคะ ก็ท่านก็อยู่ของท่านแบบสบายสบายนะคะ อ้าว แล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับกันนะคะ เป็นทางบันไดนะคะ นู่นนะคะ อยู่หมู่บ้านเรานะคะ นู่นค่ะ เป็นหมู่บ้านนะคะ เดินทางมาขึ้นมานี่ก็ประมาณกิโลประมาณนะคะ ประมาณนะคะ 2 กิโลนะคะ อาจจะถึงนะคะ ขึ้นเขานะคะ เดินขึ้นเขาขึ้นมานี่ 2 กิโลนะคะ เราก็จะเดินทางกลับกันนะคะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาจะทำจังหันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเก็บนะคะ เก็บกวาดนะคะ แล้วก็เก็บกวาดเสร็จแล้วเราก็จะล้างนะคะ ถ้วยชามนะคะ เราก็จะเตรียมตัวกลับกันนะคะ ตอนนี้เพื่อนล้างถ้วยชามอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันล้างถ้วยชามนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ